สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ หกร้อยเก้าสิบแปด นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้ดาวพฤหัสย้ายนะฮะ เป็นวันแรกนะ ย้ายเมื่อประมาณตอนเที่ยงนะ ห้า เอ่อ สี่สิบ กว่าๆนะ ฉะนั้นเนี่ยการย้ายวันนี้หลายคนก็คาดหวังอยู่ สอง เรื่องนะ เรื่องแรกก็คือเม็ดเงินนะที่เข้าตลาดฮ่องกงปรากฏว่าพอเปิดตลาดปั๊บนะร่วงนะบิตคอยร่วงนะแล้วก็ตลาดแดงเถือกบางคนไม่กล้าดูพอร์ตตัวเองเลยนะฮะใจเย็นๆฮะในช่วงนี้มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ประคับประคองไปจนกว่าจะเลือกตั้งนะเออเลือกตั้งเดือนพฤศจิกาอันนั้นก็จะเป็นช่วงที่เขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่ทุกคนมีความหวังอีกรอบหนึ่งก็จะช่วยทำให้ราคาขึ้นแล้วส่วนใหญ่เนี่ยราคาของบิตคอยก็มักจะไปขึ้นเดือนพฤศจิกานะฮะพฤศจิกาธันวามกราเป็นอย่างเงี้ยทุกปีประเด็นปัญหาก็คือว่า อย่างที่บอกนะฮะว่าในดวงของบิตคอยเนี่ยก็จะประคับประคองไปอย่างนี้ หลายคนก็ถามเอาแล้วลูน่าล่ะอาจารย์นะคือลูน่าเนี่ยเป็นเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยสนใจคือไม่อ่านไลน์กลุ่มนะฮะหลายคนก็บอกว่าทีร่วงก็ร่วงตามเขานะเวลาจะขึ้นมันก็เคยขึ้นแหกในตลาดมาแล้วนะช่วงอย่าลืมนะฮะในช่วงสองสตังค์เนี่ยเออมันแดงเถือกทั้งตลาดแล้วครับมันก็อยู่ในตลาดหมีอ่ะมันมีลูน่าซีอยู่เอ่อมียูน่าลูน่าซีเวทีซีแล้วก็อ่าลูน่าสองเนี่ยขึ้นเพราะว่า มันเป็นดวงของบริษัทเนาะแต่อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าสิ่งที่จะเป็นจุดตัดที่สำคัญที่สุดเนี่ยว่าดวงของราศีพฤษภเนี่ยเป็นดวงของลูน่าสองหรือลูน่าซีเนี่ยก็คือหลังจากนี้สำหรับคนที่มีโชคเนี่ยนะฮะเอ่อตามพื้นดวงแต่ละราศีนี่มีอะไรบ้างวันนี้ผมเอานะฮะราศีมังกรมาให้ดูจริงๆราศีมังกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นดวงตัวอย่างหลายคนก็ถามบอกเอาราศีมังกรมีโชคยังไงคือตามตามตำราแบบที่เอ่อโบราณโบราณเขาจะบอกว่าเอ่อดาวพฤหัสตีโกนเนี่ยให้คุณมากกว่าเล็งหรือทับบางคนเขาว่างั้นนะเออแต่ผมก็มองว่าให้โชคเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรฮะคือผมจะให้ดูอย่างนี้เวลาเราผูกดวงมาเนี่ยมันจะเป็นตารางแบบนี้ใช่ไหมฮะและไอ้ตรงกลางเนี่ยคือเว้นไว้อะไรตรงกลางเนี่ยคือโลกฮะ มันคือโลกนะโลกเราอยู่ตรงนี้นะอ่าดาวพฤหัสอยู่ราศีพฤษภคืออยู่ตรงนี้คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยคือจะมีอาทิตย์อยู่ตรงนี้เวลาดาวพฤหัสเนี่ยมันให้แสงเนี่ยนะฮะมันก็จะเล็งมาที่ดวงอาทิตย์ตรงนี้แล้วก็เล็งมาที่โลก หรือพระอาทิตย์เดิมเนี่ยจริงๆอ่ะนะฮะดาวพฤหัสเนี่ยมันเล็งอาทิตย์แล้วมาส่งมาที่โลกมันก็เลยทำให้เกิดโชคนะบางตำราก็บอกว่าให้โชคเป็นร้อยฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งตีโกนเนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่ เออสามราศีด้วยกันนะ อ่าสามราศีจริงๆสองราศีฮะราศีแรกเลยเนี่ยก็คือราศีมังกรกับราศีกันราศีมังกรกับราศีกันเนี่ยจะได้ดาวพฤหัสตีโกนนะ อ่าพวกนี้ก็จะได้โชค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้เจ็ดสิบห้านะคนที่ได้โชคนะคนที่ได้โชคเนี่ยเอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นราศีพฤษภกับพิจิก ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือคนที่ถือลูน่าซีอยู่เหรียญเดียวนะเกิดราศีพิจิกฮะ อ่าเกิดราศีพิจิกนะดาวพฤหัสเล็งอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีเกณฑ์โชคใหญ่แต่คนนี้เขามีเกณฑ์โชคใหญ่เนี่ยถึงสามเกณฑ์พร้อมกันดาวพฤหัสเล็งดาวพฤหัสเล็งอาทิตย์ลาเสาทับราหูราหูเล็งเสาเขาได้สามเกณฑ์ในเวลาเดียวกันนะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปเกาะดวงเขาละนะเพราะว่าเขาถือลูน่าเหรียญเดียวอะนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็อยากจะรู้ว่าดวงตัวเองจะมีโชคเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอย่างที่บอกฮะบางคนเนี่ยเขามีลูน่าเยอะเขาก็มีโชคก่อนเรานะบางคนมีลูน่าน้อยเหมือนผมเนี่ยมีลูน่าแค่สามสิบล้านเนี่ยนะถือว่าน้อยนะเออบางคนนี่มีเป็นพันพันล้านลูน่าเนี่ยไม่รู้เอาความมั่นใจมาจากตรงไหนนะปัญหาก็คือว่าถ้ามีน้อยเราก็ต้องรอนานกว่าคนปกติแต่ถ้าเกิดเขามีเยอะเนี่ยเขาอาจจะกราบบังคมทูลลาไปก่อนเรานะอันนั้นก็สุดแท้แล้วแต่อันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างนะเขาจะมีโชคนะราศีมังกรซึ่งผมก็ราศีมังกรนะผมราศีมังกรนะแต่มีราหูเอ่อราหูเนี่ยเล็งเกตราหูเล็งเกตได้โชคประดุจดั่งเสาฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาหกหกมาจะสังเกตเห็นว่าเหรียญที่อยู่ในโพยผมเนี่ยนะฮะมันขึ้นนะหลายเหรียญเลยนะฮะแต่ลูน่าไม่ขึ้นไอ้ไอ้เหรียญหลักๆนี่ไม่ขึ้นนะฮะเหรียญรองๆนี่มันขึ้นดีจังเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องลุ้นกันไปนะต้องเกาะดวงคนที่ถือลูน่าเหรียญเดียวอ่ะอันนี้เป็นเรื่องดาวพฤหัสนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะบอกอย่างนี้ว่าบางทีเนี่ยเราอ่านดวงนะ คือผมก็คุยกับลูกศิษย์หลายคนว่าเออประเทศเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีความหวังสักเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเติมเต็มความหวังให้กันอย่างหลายคนเนี่ยที่ฟังผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะให้มุมมองเชิงบวกซะเยอะ ไอ้เชิงลบไม่ค่อยมีอ่ะฉะนั้นนี่หลายคนไปฟังเอ่อบางคนพูดเนี่ยเขาก็จะพูดเชิงลบไงมันทำให้จิตตกอ่ะนะบางทีเนี่ยผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดชีวิตมันอย่างที่บอกนะฮะมันจะมีภาพอันนึงที่ผมเคยให้ดูนะเหมือนเป็นเด็กที่นั่งรถเมล์ อีกคนนึงเนี่ยมันนั่งรถเมล์ไปตลอดทางเนี่ยมันจะเห็นแต่หน้าผามันจะเห็นแต่หน้าผาชีวิตมันจะเห็นแต่หน้าผากับอีกเด็กคนนึงเนี่ยมันจะเห็นนะทุ่งกว้างนะมองเห็นทิวทัศน์เห็นแสงสว่างมันเปรียบประดุจดังคนเนี่ยนะฮะที่ใช้ชีวิตเนี่ยมีมุมมองเชิงบวกหรือเชิงลบนะถ้าเกิดเรามีมุมมองเชิงบวกเนี่ยชีวิตการลงทุนมันก็จะมีแต่ความสุขนะฮะไม่ค่อยมีความทุกข์คือนู่นเลยมองข้ามนะฮะมองข้ามไปจนถึงปลายทางเลย กับคนที่มีมุมมองเชิงลบเนี่ยมันก็จะลบอยู่ตลอดแล้วมันก็จะทุกข์อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นในเมื่อเวลานี้เนี่ยนะบ้านเมืองมันไม่มีอะไรให้หวังเนี่ยนะเราก็อ่านคำพยากรณ์คนที่มันทำนายเชิงบวกแล้วกันนะเอออย่างก็หมอช้างเนี่ยนะเขาก็ให้คำพยากรณ์เชิงบวกนะเชิงบวกนะก็คือหนึ่งนะคนราศีเมษเนี่ยนะการเงินดีนะเออเนี่ยคนราศีพฤษภดวงดีในรอบสิบสองปีก็แน่ละดาวพฤหัสมันโคจรนะนะไอเนี่ยมันต้องดูด้วยนะว่าคุณต้องเกิดราศีนะเอออันเนี้ยแล้วมิถุนได้อะไรนะจริงๆมิถุนเนี่ยก็มีเกณฑ์เปลี่ยนงานนะทางแก้วรูปพระนอนวัดโพขึ้นหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ทำงานเอาไว้ เออคนราศีตุลเนี่ยนะจริงๆก็มีหลายคนว่าดวงแตกจริงๆเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะเออเป็นมรณะเนี่ยดวงไม่ได้แตกหรอกนะถ้าเกิดมันเป็นเจ้าเรือนดีสิ ไอ้ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอลิอลิเป็นมรณะนะอลิเป็นมรณะเนี่ยแปลว่าศัตรูมันตายอุปสรรคมันตายหนี้สินมันตายนะคืออะไรที่มันเป็นอุปสรรคที่ผ่านมามันจะตายไปนะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครมีอุปสรรค นะก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีคนเป็นศัตรูนะเขาก็จะตายไปแต่ถ้าเกิดคุณมีหนี้สินเป็นศัตรูหนี้สินจะตายไปนะถ้าเกิดคุณมีนะอุปสรรคในงานนะอุปสรรคนั้นจะหายไปนะดาวพฤหัสเป็นมรณะแต่ก็ต้องระวังเรื่องญาติผู้ใหญ่ไว้หน่อยเพราะดาวพฤหัสถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่นะเป็นมรณะนะญาติผู้ใหญ่จะตายฉะนั้นแล้วเนี่ยตายหรือป่วยนะเออตายหรือป่วยถ้าเกิดดวงเขาแข็งเขาก็แค่ป่วยนะคนพิจิกนี่ก็มีโชคมันจะมีอยู่สองราศีที่ได้โชคเต็มร้อยเลยนะพฤษภพิจิกนะคนที่ได้โชคเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นมังกรกับกันนะมังกรกับกันคนที่ได้โชค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นกรกฎนะเอ่อกรกฎแล้วก็ แล้วก็คนมีนนะมีนนะส่วนคนที่ได้โชคในลักษณะแบบมีชื่อเสียงก็จะเป็นราศีราศีกุมนะราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์เออเป็นปทุมเกณฑ์นี่มันจะมีชื่อเสียงนะจะได้รับข่าวดีอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็ดูแล้วเชิงบวกนะมีความสุขไปนะอย่างที่บอก อย่างที่บอกนะฮะว่า Spot Bitcoin อี ที เอฟ กับ Spot Ethereum ได้รับการอนุมัติแล้วก็มีการซื้อขายในวันแรกหลายคนก็บอกว่ามันซื้อขายท่าไหนนะทำให้ตลาดแดงเลยผมจะบอกงี้ฮะ ครั้งก่อนเนี่ยฮ่องกงก็เปิดตลาดเทรดใช่ไหม ไอ้ปรากฏว่ามันก็ก่อย มันก่อยอ่ะนะฮะตลาดมันก่อยเพราะว่าจีนน่ะเขาบล็อกเอาไว้ว่าห้ามใช้นะฮะเงินหยวนเนี่ยซื้อคริปโต ฉะนั้นเนี่ยบริษัทที่อยู่ในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะเขาก็ไม่ไม่ได้ลงทุนพวกนี้เสร็จแล้วในโซนอาเซียนนะฮะญี่ปุ่นเองก็เงินเฟ้อมีปัญหา นะโซนอาเซียนเองก็มีปัญหาฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยมีเม็ดเงินไปอยู่ตรงนั้นซะเยอะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการลงทุนตรงนี้เนี่ยนักลงทุนก็กลัวนะเกิดความกลัวไง เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยมันเป็นปลายเปิดทิ้งไว้เฉยๆนะเพราะ bull run จริงๆจะมาหลังจากนี้นะคือการขึ้นของ Bitcoin หรือคริปโตเนี่ยอาจจะขึ้นเพราะฟองสบู่ฟองสบู่การเงินมันระเบิดนะมันจะเป็นสินทรัพย์ที่ขึ้นตามเงินเฟ้อนะก็ดูกันไปสำหรับเรื่องตรงนี้แต่อย่างที่บอกนะว่า Spot Bitcoin อี ที เอฟ ของอเมริกาเนี่ยวันแรกที่อนุมัติมันก็ร่วงก่อนนะร่วงก่อนแล้วมันมาขึ้นทีหลังอ่ะเออก็ต้องดูดูกันไปอย่าเพิ่งใจร้อนเพราะว่าดาวพฤหัสย้ายวันแรกเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ได้ว่าจะส่งลงมาเยอะขนาดนั้นแต่หลายคนก็ตีกราฟกันวุ่นวายนะเขาห่วงตรงนี้ เขาห่วงว่ามันจะเป็น pattern นี้ เนี่ยเขาห่วงกันว่าจะเป็น pattern นี้ก็คือมันขึ้นมาสุดแล้วไงนะหลังจากนี้เนี่ยมันจะลงมาอย่างนี้แล้วมันก็ขึ้นใหม่ หลายคนก็คิดว่าเออจะไปสอยของตรงนี้โดยใช้ pattern เนี้ยอันเนี้ย pattern เนี้ยคือก๊อป pattern เนี้ยมาวางนะบางคนก็กลัวว่ามันจะเป็นแบบนี้นะกลัวมันจะเป็นแบบนี้คือเออมันไออันเนี้ยมันเคยลงสามเดือน ลงสามเดือนนะเพราะว่ากราฟเนี่ยมันเป็นแท่งเดือนเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบางคนเนี่ยคาดการณ์ว่าช่วงสามเดือนนี้อาจจะลงมาลักษณะแบบนี้แล้วก็กลับขึ้นไปในลักษณะแบบนี้แต่ผมบอกเลยถ้ากลับขึ้นไปในลักษณะแบบนี้เนี่ย อันถัดไปเนี่ยอาจจะสูงกว่าเดิมนะคือลงมาแล้วสูงขึ้นนะเป็นการย่อแบบเดือนคุณต้องดูนะ ว่าตั้งแต่ไอ้ราหูมันย้ายออกเนี่ยตั้งแต่ราหูย้ายออกนะ มันขึ้นมาทุกเดือนเลยคุณดูสิมันเขียวมาทุกเดือนเลยนี่มันเป็นกราฟเดือนนะอ่ามันเขียวมาทุกเดือนมันไม่เคยแดงเลยนะเนี่ยตลอดเส้นทางของมันเนี่ยเออแต่หลายคนก็บอกว่ามันก็เขียวบิตคอยนะเหรียญอื่นมันก็ขึ้นเดือนกุมภาพอร์ตคุณโตกันกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ไอ้นั่นน่ะคือ sample นะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นการย่อพักตัวฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจบางคนอาจจะตกใจแล้วขายออกก็แล้วแต่ฮะถ้าเกิดเป็นเงินร้อนก็จะทุกข์หน่อยแต่ถ้าเป็นเงินเย็นนะคุณจะไม่มีความทุกข์เท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเอ่อบิตคอยอีกเรื่องนึงนะฮะที่หลายคนพูดถึงวันนี้ก็คือเรื่องคดีของคุณ ซี แซด นะ เอ่อวันนี้เนี่ยคุณ ซี แซด ก็น่าจะได้รับการตัดสินนะว่าจะติดคุกกี่ปี เออหลายคนก็คาดการไว้เท่านั้นเท่านี้คุณคุณต้องรอผลนะบางทีคาดการไปก็เท่านั้นแหละฮะเสร็จแล้วเนี่ยอีกเรื่องนึงเลยก็คือเรื่องของ Terraform Lab นะ Terraform Lab เองเนี่ยยื่นคัดค้านและโต้แย้งนะคือประเด็นปัญหาอย่างนี้ เซกเองเนี่ยเสนอขอปรับ Terraform Lab เนี่ย ห้าพันสามร้อย ล้าน ซึ่ง Terraform Lab บอกเฮ้ยมันเยอะไปเปล่าคุณปรับ Binance แค่ สี่พันสามร้อย ล้านคุณปรับเอ่อ Ripple แค่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคุณปรับค่าเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยนะฮะเออปรับถึง ห้าพันสามร้อย ล้านเนี่ยมันโอเวอร์ไปไหม เขาก็เลยบอกขอศาลให้ปรับเพียงแค่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ Terraform Labs จะไม่ล่มนะ อ่ะไม่ล่มนะ Terraform Labs นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่าศาลจะเท่าไหร่ แต่ผมมองนะ ว่า ก็มันก็เป็นดุลพินิจศาลอีกแหละ เรื่องการกำหนดค่าปรับนี่เป็นดุลพินิจนะนะ แต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่คอมมูตอนนี้ค่อนข้างที่จะพูดถึงเรื่องการโจรกรรมทรัพย์สินนะฮะ โดยโจรกรรมทรัพย์สิน USTC ไป สองร้อย ล้าน USTC อันนี้มันเป็นเรื่องการกล่าวหากันนะ เออเป็นข้อกล่าวหา ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันไปว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จ เพราะมันเป็นการโจรกรรมกันในช่วงที่มันล่มอ่ะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนล่มนู่นนะฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่มันจะครบรอบกี่ปีแล้ว ปีหกห้า หกหก หกเจ็ด สองปีแล้วนะ ลูน่าล่มมาสองปีแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ย เออก็ต้องดูนะว่าข้อกล่าวหานี่จริงเท็จประการใดนะ หลายคนก็คาดการณ์ว่ามันจะมีเม็ดเงินไหลเข้า spot ฮ่องกงอะไรที่ฮ่องกงเลยก็ต้องดูไปนะ แล้วเขาก็บอกว่าอาจจะสูงกว่าอเมริกาก็ได้ สูงกว่ากันไม่รู้นะ แต่แดงเถือกวันแรกเลยก็ไม่ <laughs> ก็ดูดูกันไป อันนี้ก็เป็นเรื่องกรณีที่ Terraform Labs เองเนี่ยคัดค้านนะข้อเสนอของ เซก ที่เอ่อเรียกร้องเงินนะโอเวอร์เกินไป ส่วนตัวเปเปป้าเองก็มองถึงเปเป้นะเปป้ามองเปเป้ เออเปป้าเนี่ยนะฮะเขามองจริงๆเปป้าเนี่ยถือว่าเป็นคนในชุมชนที่ค่อนข้างกาวแม่น คือเขากาวเนี่ยเขากาวในลักษณะแบบเหรียญกาวนะ คือเหรียญแทงหวยอะนะฮะซึ่งก็แม่นหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะ แต่มันบางทีมันก็ขึ้นไม่ถึงเป้าหรอกนะ แต่มันขึ้น เออเขาก็มองเรื่องเปเป้เนี่ยจะขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นทางบวกใครถือเปเป้ไว้ก็มีความสุขนะฮะ ส่วนตัวชิบะเองเนี่ย Watcher Guru ซึ่งเป็นเจ้าสำนักเอ่อชิบะนะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวชิบะเองเนี่ยจะเรียกคืนจุดสูงสุดก็คือ all time high ของชิบะนะ เอ่อก็คือราคาเดิมนะที่มันเคยทะลุ all time high ส่วนตัวอันนี้ก็ Time Tabloid นะจริงๆ Time Tabloid ก็เป็นเจ้าพ่อเอ่อการนำข่าวเรื่องการพยากรณ์ราคาของ เอ ไอ นะฮะมาพูดนะเขาก็พูดถึงว่า Google นะ Gemini นะ Gemini หรือ Gemini เนี่ยราศีมิถุนเนี่ยนะฮะคาดการณ์นะ Terra ไอ Luna Classic เนี่ยในสิ้นเดือนนี้ นะจะไปอยู่ที่ประมาณเอ่อครึ่งสตังค์ฮะไม่ถึงหนึ่งสตังค์นะครึ่งสตังค์อ่ะผมพูดให้เลย วันนี้เองเนี่ยหลายคนก็ค่อนข้างเป็นห่วงคุณซีแซดนะศาสดาหรือเอ่อเขาเรียกว่าศาสดาทางจิตวิญญาณของตัวตัวคริปโตนะฮะอย่างที่บอกฮะว่าอเมริกาเองก็ค่อนข้างที่จะเล่นงานนะคนเอ่อคนฝั่งซีกนี้อยู่เสมอนะมันก็อ่าอย่างดูง่ายๆกับ TikTok แล้วฮะเออ TikTok นะแล้วก็คุณซีแซดใช่ไหมแล้วก็ตัวโดใช่ไหมแต่โดนี่ก็ยัง อ่าเขาเรียกว่าลูกผีลูกคนนะจะส่งไปรับกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ ไม่ต้องไปห่วงลูน่าซีนะฮะถ้าเกิดลูน่าสองมีอันเป็นไปเนี่ยมันจะเป็นผลดีลูน่าซีรู้ป่ะ คือทุกอย่างเนี่ยใน Luna สองใน Luna สองจะย้ายมา Luna Sea นะฉะนั้นเราก็ต้องดูไปบางคนก็บอกเขาคงไม่ย้ายกลับมานะก็ไม่แน่อะไรก็เป็นไปได้นะถ้าเกิด Luna Sea เนี่ยมันสามารถดำเนินกิจการไปได้โดยชุมชนเนี่ยมันจะเป็นผลดีอย่างที่ผมบอกไงฮะว่าราศีพฤษภเนี่ยในดวงของ Luna สองเนี่ยสรุปมันเป็นดวงของ Luna Sea หรือ Luna สอง นะฮะคุณก็ต้องลุ้นหลังจากนี้แต่หลายคนก็มองว่าแนวโน้มข้อเท็จจริงมันน่าจะไปที่ Luna เอ่อ Luna Sea ซะมากกว่า Luna สองเพราะว่าบาง Exchange เนี่ยพร้อมที่จะ delete Luna สองออกนะเอ่อแล้วยังคงดำเนินต่อไป Luna Sea ก็ต้องดูไปฮะเพราะว่าตัวเอ่อ Coin In เองเขาจะเขาจะปลดนะฮะ Luna สองออกแต่ Coin In เองเขาค่อนข้างที่จะ support Luna Sea อยู่แล้ว ประเด็นปัญหานะมันเป็นปัญหาเรื่องทางกฎหมายไงนะฮะว่าเอ่อ Luna สองเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้อ่ะก็ดูดูไปอ่ะนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Luna Sea ฮะอ่าอันนี้ Luna Sea นะส่วนใหญ่คนในชุมชนก็ยังมั่นคงอยู่กับ Luna Sea นะไม่ว่าจะเป็นตัว node ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว Happy นะไม่ว่าจะเป็น Vegas นะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวนะที่บอกว่าเอเชียเนี่ยเปิดตลาด spot Bitcoin อี ที เอฟ นะอันนี้ก็เป็นการเปิดตลาดนะเปิดไปเปิดมาแดงเถือกทั้งกระดาน อันนี้ทนายความของ Terraform Lab ก็สู้นะฮะมันก็เป็นเรื่องข้อโต้แย้งฮะคือฝั่งหนึ่งเสนออีกฝั่งหนึ่งก็โต้แย้งส่วนศาลเนี่ยเป็นคนรับฟัง คือประเด็นปัญหาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของศาลละมันไม่ใช่เป็นเรื่องของลูกขุนนะฮะลูกขุนเขาตัดสินไปแล้วหลายคนก็มองว่าคุณซีแซดเองเนี่ยน่าจะถูกจำคุกไม่เกินหกเดือน คือคุณซีแซดเนี่ยเขาขอ ขอถูกกักบริเวณนะก็คือกักในบ้านพักอ่ะ เออแต่ทางทนายความเนี่ยเขาขอให้คุณซีแซดติดคุกสามปีนะก็แล้วแต่ฮะอันนี้มันเป็นเรื่องทางกฎหมายศาลก็ต้องใช้ดุลพินิจนะเอออันนี้ก็เวกัสนะเวกัสก็พูดถึงชุมชนเนี่ยนะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกล่าวหานะโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งแล้วกันนะฮะว่าได้มีการโจรกรรมนะฮะ USTC เนี่ยไปในช่วงที่มันล่มนะเนี่ยในช่วงที่มันล่มนะเออในช่วงที่มันล่มเนี่ยครั้งใหญ่ในช่วงนั้นน่ะไปสองร้อยล้านฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนจะชุมชนก็เหมือนจะขอคืนหรือเปล่า เออจะขอคืนหรือขอมาทำอะไรบางอย่าง คือ ผมจะบอกอย่างนี้ชุมชนเนี่ยนะเขามุ่งเป้าไปที่ USTC เป็นหลัก คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าเราย้อนความไปจนตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเออเราจะมุ่งเผา Luna Sea เสมอถูกไหมจะเผาแต่ Luna Sea Luna Sea ผลสุดท้ายเผาไปเผาเผาไปเท่าไหร่ราคามันก็ไม่ขึ้น เสร็จแล้วเนี่ยชุมชนเนี่ยพักหลังๆมาเนี่ยนะฮะมุ่งเป้ามาที่ USTC เพราะเขามองว่าถ้าปริมาณ USTC เนี่ยน้อยเท่าไหร่ ยิ่งน้อยเท่าไหร่เนี่ย Luna Sea เวลา peg มันจะยิ่ง burn มากเท่านั้นนะคือเอ่อแผนแรกเนี่ยเผาไปแล้วแปดร้อยล้าน USTC นะหายไปจากระบบเลยนะ แล้วก็มีอ่าจะเผาอีกนะก็คือจะเผาของ Terraform Lab อะนะ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน USTC อันนี้อีกส่วนหนึ่งนะ แล้วไอ้ตอนนี้กำลังจะไปหาไล่หาเอาไอ้ USTC ที่มันค้างอยู่ตามระบบต่างๆ ที่มันไม่ได้มีการซื้อขายอยู่ในมือของผู้ใช้อ่ะ คือลูกค้าเนี่ยไม่ได้ถือไว้แต่มันอยู่ในโปรเจกต์ที่มันเขาเรียกว่าไปซุกไปซ่อนอยู่เนี่ย เอามาเผา คือเผาไอ้สิ่งที่มันไม่มีความเป็นเจ้าของอ่ะออกนะ ถ้ายิ่งมันน้อยนะ เวลา peg เนี่ยมันก็จะ mint and burn ไงนะ mint and burn นะ มันเหมือนน้ำที่มันจะ อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ สมมุติ USTC เนี่ยมันน้อยกว่า Luna Sea อ่ะ เหมือนแท้งน้ำสองแท้งอ่ะ ถ้าเกิดคุณทำให้มันเชื่อมต่อกันอ่ะ เวลาน้ำเหมือนคุณเอาน้ำใส่แท้งสองแท้งแล้วน้ำมันจะต้อง balance กันอ่ะนึกออกไหมฮะ มันจะถ่วงกันอีกฝั่งหนึ่งให้มันเสมอกันเหมือนแรงโน้มถ่วงอ่ะเขาก็คิดหลักการประมาณนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยบอกไงว่าถ้าเผาไปแปดร้อยล้านเนี่ย นะเมื่อก่อนเนี่ยนะ Red Line Crypto เนี่ยบอกว่าถ้าเกิด peg กันตอนที่ยังไม่เผาแปดร้อยล้านเนี่ยตัว Luna Sea เองเนี่ยจะมีราคาแค่หนึ่งเซนนะหนึ่งเซนหนึ่งเซนนะแต่ถ้าเผาแปดร้อยล้านไปแล้วเนี่ยจะอยู่หนึ่งถึงสิบเซน ฉะนั้นเนี่ยคุณก็ภาวนาให้มัน peg เถอะนะถ้ามัน peg ในช่วงวันที่สามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมหกแปดดวงคนที่ถือ Luna Sea อยู่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้าน Luna Sea ก็จะได้รางวัลรางวัลที่หนึ่งกี่ใบไว้นะก็น่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่าเขาตั้งราคาไว้ที่หนึ่งบาทนะนะอ่านี่ก็เกาะดวงเข้าไปแล้วกันนะฮะอันนี้สำหรับ Luna Sea อ่าผมก็อัปเกรดดวงสำหรับราศีพิจิกให้แล้วนะ ส่วนตัวเอ่อไมโครนะเอ่อไมโครของ ของเจ้าพ่อนะที่ซื้อ Bitcoin ดี ซี เอ ก็ยังซื้ออยู่ต่อไปนะเออเขาก็มีความมั่นใจนะฮะแม้ว่าราคาจะสูงขนาดไหนเขาก็ยังคงซื้อนะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตอย่างที่บอกนะฮะว่าดาวพฤหัสย้ายแล้วหลังจากนี้เนี่ยราคาของ Bitcoin เนี่ยก็จะอาศัยดาวเล็ก ผมอะไม่อยากให้มันเป็นทรงนี้หรอกนะ ขอให้มันเป็นลักษณะหยึกหยึกอยากอยากขึ้นขึ้นลงลงประคับประคองอยู่ในช่วงนี้โดยอาศัยดาวเล็กๆช่วย ในเมื่อในช่วงนี้ดาวใหญ่มันจบไปแล้วนะเนี่ยดาวใหญ่มันจบไปแล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาหกหกมาเนี่ยราหูย้ายออกดาวพฤหัสเข้านะมันก็ขึ้นอย่างที่คุณเห็นนี่แหละบางคนบอกมันขึ้นเพราะดาวพฤหัสหรือมันขึ้นเพราะ spot Bitcoin อี ที เอฟ คือดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ข่าวดีนะมันเป็นจุดสัญลักษณ์ที่บอกว่ามันจะมีข่าวดีนะเมื่อดาวพฤหัสออกเนี่ยข่าวดีมันย้ายไป มันก็จะมีข่าวดีแบบยิบยิบย่อยๆ ก็คือดาวเล็กๆอ่ะนะคอยมาแทรกขึ้น มันก็จะเป็นลักษณะลงขึ้นลงขึ้นลงไปอย่างเงี้ย จนราหูเข้ามันก็พุ่ง มันก็จะเป็นทรงคล้ายๆประมาณเนี้ย อ่านะ มันจะมีอังคารต้องศุกร์อีกรอบหนึ่งนะที่จะเกิดขึ้นนะในช่วงปลายปลายปีนี้ ฉะนั้นไอ้รอบนั้นอาจจะมีลักษณะเป็นรูป W ใหญ่ก็ได้นะ ก็ลุ้นไป พอราหูเข้ามาพระเสาร์เข้ามาก็อาจจะขึ้นต่อ แล้วก็ไปยาวแล้วคราวนี้ เพราะว่าราหูนะฮะเล็งเสาคู่มิตรมันก็เกณฑ์โชคใหญ่นะ เออ อันนี้ก็ดูไปนะสำหรับตัว Bitcoin นะ ภาพรวมตลาดก็ประมาณนี้ ฉะนั้นมันยังไม่ได้ใช่จุดจบหรอก มันเป็นแค่เขาเรียกไง ทางเทคนิคเขาบอกว่าลงพักทำฐาน อ่า ลงพักทำฐาน แต่ถ้าเกิดเราไปดูเราก็ค่อนข้างจะซึมเศร้าหน่อยนะ แต่ก็อย่าทุกข์ใจไป เพราะว่ามันไม่ได้จบแค่นี้ อ่า แต่พอร์ตคุณอาจจะเขาเรียกว่าหดลงหน่อย ก็หดจริงๆละฮะ เพราะว่าตอนนี้พอร์ตทุกพอร์ตก็หดลงกัน ทุกคนละฮะนะ เออเขาเรียกว่ากำไรมันหดลงนะ แต่อย่างที่บอกนะ ในจุดที่มันเลวร้ายที่สุดเนี่ย ในช่วงตลาดหมีเนี่ยมันจบไปแล้วนะ ตอนนี้มันรอเพียงอย่างเดียวคือเราจะรอจนถึง เอ่อ bull run ที่มันจริงๆได้แค่ไหนเท่านั้นเองนะ เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็มองว่าเป็นเพียงแค่ pre-bull นะ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ หรือมันจะจบแค่นี้ไหมเนี่ย เริ่มมีนะ ยึกยึกหยักหยักแล้วนะ เริ่มมีความไม่มั่นใจ ผมก็มองว่า ก็อยู่ที่คุณจะคิดนะ เหมือนกราฟบางกราฟอะที่บอกแหละ บางทีเนี่ย เราคิดว่า เอ้ย เราจะกำไรทิพย์หรือเปล่า พอเราขายปั๊บมันขึ้นปุ๊บเลยนะ ส่วนลูน่าซีเองก็อย่างที่บอกมันไม่ค่อยอ่านรายกลุ่มหรอก เออ มันเคยขึ้นในช่วงตลาดแดงแล้วนะ ก็ลองรอดูนะ จนถึงสิ้นปีนี้นะ ว่ามันจะขึ้นในช่วงคันต้องสุกหรือไม่นะ อ่ะ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ